โอ้สีสวยด้วย
อยู่ในความดูแลของน้องแจ๋วอีกแล้วนะครับ นี
ทุเรียนออกทุเรียนอ่อกน้องกลัวทุเรียนออกไปเลย
น่ารักมากๆมามาทุเรียนมา
ไปไป
เราชอบเลี้ยงอยู่แล้วนะครับ มาทำพี่
ไออินเด้อทุเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมพรานบ้านๆนะครับ
แล้วก็แจ๋วหวานเจี๊ยบครับ
นะวันนี้เราก็ปฏิบัติภารกิจกันอยู่ในป่าในเขานะครับหลังจากที่เราปฏิบัติภารกิจเสร็จ นะครับ ก็ได้ข่าวนะครับว่า เจอน้องหมาอยู่ริมถนนนะครับ ก็ มีลุงพาหลงนะครับมาเดินลาดตระเวนแล้วก็มาเจอน้องๆเห็นว่า หลายตัวนะครับเดี๋ยวไปดูกันทีนี้นะครับเราก็มา กับน้องแจ๋วหวานเจี๊ยบนะครับวันนี้แล้วก็ลุงพาหลงอยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวไปดูน้องๆว่ามีกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวไปกันเลย เนี่ยเราก็ปฏิบัติภารกิจเสร็จนะครับวันนี้ก็ใส่ชุดธรรมดานะครับใส่ชุดแบบบ้านๆแต่ว่ามี เจ้าโชคนะครับเจ้าโชคกับ
จะทุเรียนครับ
เจ้าทุเรียนมาด้วยนะครับวันนี้ น้องแจ๋ว เดี๋ยวไปดู ว่าโน่น คนที่เจอนะครับลุงพาหลง
ไม่
มาเดินลาดตระเวน
ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวได้เนาะ
อืมไม่รู้ว่ามีกี่ตัว
ไปดูกัน
นะครับเดี๋ยวไปดูก่อน มาดูว่ามาจากไหนอีกนะครับ มาแต่ไสอีก <laughs> เดี๋ยวนะครับก็เป็นเขตรับผิดชอบของพวกเรานะครับที่พวกเรามาปฏิบัติภารกิจกัน มาเดินลาดตระวงลาดตระเวน
เด็กๆของเราก็ลาดตระเวนนำไปเลย
อ่า เจ้ายาวด้วยนะครับ เจ้ายาวหนึ่งตัว เด็กก็ลาดตระเวนนำ เจอกี่ตัวคุณน้อง ฮะเจอกี่ตัว <laughs> โน่ลุงพาหลงเรา อ้าวแมวเนาะ อ้าวหมาจะร้องเงี้ยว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  <laughs> เนาะลุงพาหลงนะครับ มาเดินลาดตระเวนรอบๆเห็นว่ามาเจอ น้องหมา อ๋อ โน่นนะครับ
ใช่
แอบอยู่ข้างในนะครับตัวหนึ่งน้องกลัว พี่เจ้าได้แก้ว โน่ ยืนกระดิกหางอยู่
มานี่มามานี่มาเร็วมา
กลัวกลัวกลัว เฮ้เราเซียนอยู่แล้วนะครับมีน้องแจ๋วมาด้วยวันนี้
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
เรามาดูว่ามีกี่ตัว
มานี่มามานี่มา
เนาะ เจอตัวเดียวเนาะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา
หรือว่าลงจากรถชาวบ้านหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
หนูมานี่
เพราะตรงนี้ก็อยู่ข้างถนน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมานี่มา สงสัยเดี๋ยวต้อง ได้ มุดเข้าไปเอาน้องแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวน้องแจ๋วเป็นคนไปเอา
น้องไม่ออกมาครับน้องกลัวครับ
โน่นแอบอยู่ข้างในนะครับไม่รู้ว่าได้กินข้าวได้กินอาหารหรือเปล่านะครับ
ไม่รู้ว่ามาปล่อยตอนไหนน้อยเนาะ
อืม ไม่รู้ว่าเขามาปล่อยตอนไหนนะครับ
หนูมานี่เร็ว มามาเร็วมาคนนี้
มีตัวเดียวนะครับหา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเอามา
น่ะ
มาเร็ว
เพื่อนได้ยินเสียงร้องไหม
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา ออกมาเร็วมาเร็วมา
มามามา
มาเร็วมา
เรื่อยๆๆจะพาไปอยู่ด้วยนี่
มาเร็วมาโอ้ยน่าน่ารักด้วยครับ
อืมน่ารักด้วย
น้องด่างหน่อยเนาะ
เดี๋ยวก็
อืมทุเรียนมานี่ทุเรียน
อ่าอ่า มามาทุเรียนมา
ทุเรียนมาออกมา ออกมา
ไม่กัดไม่กัดนะฮะ น้องกลัวน้องกลัว เดี๋ยวพาไปกินข้าวเดี๋ยวพาไปกินข้าว
อืม
<laughs> เอาเจ้าทุเรียนนะครับ <laughs> เจ้าทุเรียนจะไปดูกลัวกลัว เพราะว่าตัวใหญ่นะครับเจ้าทุเรียนตัวใหญ่นู่น มาสามตัวครับมาด้วยวันนี้
มา
ไปมามามา เดี๋ยวให้น้องแจ๋วเข้าไปเอา
มามาเลยมาเลย
เดี๋ยวค่อยไปตั้งชื่อให้นะครับแต่เราจะเก็บไป ดูแลรักษาก่อน หรือว่านำไปเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ เจอเราก็ต้องเก็บ
โอ้โห
เอาน้องไปดูแลไปรักษานะครับ
คอกใหญ่มากเลยครับ
อืมปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวก็กลัวรถชนนะครับเพราะว่าตรงนี้ ติดถนนใกล้ถนนนะครับ ก็วันนี้ก็มาด้วยกันกับน้องแจ๋วนะครับ
อย่างดีเลยฝั่งดี
เออ เราก็ช่วยกันดูแลนะครับ ดูแล เก็บน้องไปเลี้ยงนะครับให้ข้าวให้อาหารอยู่แล้วนะครับพวกเราอยู่กันหลายคน
หนู หนู
เห็นไหม ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ พวกเราดูแลอย่างดีไปไปเดี๋ยวพาไปอยู่ด้วย
มานี่มานี่มา
ไม่ได้เอาข้าวมาเนาะ
อืมไม่ได้เอาเอาข้าวมาล่อหน่อยเนาะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปค่อยให้กินข้าว เอาจะออกมาเลย
คุณพี่
น่าจะมีตัวเดียว
คุณพี่ยืมมีดหน่อยครับคุณพี่ เดี๋ยวเข้าไปไม่ได้
มันจะกลัวมีดไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวถางถางทาง
มาออกมาแล้ว สีด่างด้วย
มามาจะพาไปอยู่ด้วยไหมพี่พาไปอยู่ด้วยไหม
ไม่รู้หลงแม่มาหรือเปล่า
ไม่รู้
เอาลูกมาไหน
น่าจะเขาเอามาทิ้งเข้าไป
นะ
ดูจาก ลักษณะแล้วเนาะ
เออ แล้วมีตัวเดียวด้วยนะ
มีตัวเดียวครับ มามานี่มาไปไปอยู่กับพี่ไป เดี๋ยวพาไปอยู่วัดเนาะ
พอดีนะครับลุงพาหลงมาลาดลาดตระเวนมาเจอ
อยู่วัด <laughs>
นะครับ
น้อง น้องกลัวตัวใหญ่ครับ
เดี๋ยวพวกเราก็จะเอาไปเลี้ยง
มาไม่
ไปเลี้ยงไว้น้องกลัวตัวใหญ่ที่เห่านี่เห่าตัวใหญ่นะครับเห่าเห่าเจ้าทุเรียนกลัวเจ้าทุเรียนไปกัดเขา <laughs> แต่ไม่กัดนะครับ เจ้าทุเรียน
ไปกับพี่แล้ว
มามามาออกมาเลย
ออกมาเลย ผู้เมีย
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียครับพี่
มามาแล้วนะครับ น้องแจ๋วเรา
โอ้สีสวยด้วย
<laughs> อยู่ในความดูแลของน้องแจ๋วอีกแล้วนะครับ นี
ทุเรียนออกทุเรียนอ่อกน้องกลัวทุเรียนออกไปเลย
น่ารักมากๆมามาทุเรียนมา
ไปไป
เราชอบเลี้ยงอยู่แล้วนะครับ มาทำพี่
ไอ้อุ้มเด้อทุเรียนอย่ากระโดดใส่น้องนะ
<laughs>
เออ
มา
โอ้ปกติ
นี่ ได้มาแล้วนะครับ น้องๆเป็นตัวเมีย เดี๋ยวทีนี้เรา ก็จะพากลับไปด้วยนะครับนู่นลุงพาหลงนะครับ ลุงพาหลงเป็นคนมาเจอ
มาเจอครับ
นะครับ พวกเราอยู่ในป่า
ใช่ใช่ครับ
นะครับ ลุงพาหลงมาเดินลาดตระเวน นะครับ รอบๆบริเวณที่เราพักนะครับ ก็หลังจากที่เราปฏิบัติภารกิจเสร็จนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาน้องน้องไปกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวพาเดินกลับนะครับเอา ให้น้องแจ๋วเป็นคนถือนะครับ ไปเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงเอาไปไว้ที่กองร้อยอีกเหมือนเดิมนะครับ
สงสารจัง
เจอก็ต้องเก็บไปด้วยนะครับ เอาไปด้วย เพราะว่าสงสารน้องเขานะครับกลัวไม่มีอาหาร
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวนะ กลัวนะ
ไม่มีข้าวกินไม่มีอาหารกินนะครับน้องๆอยู่ตัวเดียว
เรียนให้น้องอยู่ด้วยนะ โอ้ให้น้องอยู่ด้วยนะเออ
เดี๋ยว กลัวรถชนอีกนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆถนนนะครับ น้องอยู่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยว กลัวโดนรถชนนะครับ
ไอ้ด้วยไอ้
แล้วก็ไม่มีที่สำคัญไม่มีอาหารกินด้วยนะครับ ดู
ทุเรียนดมใหญ่เลยดมน้องใหญ่เลยอ่ะ
อืม กลัวกลัวนะครับ กลัวพวก
อืม
<laughs> กลัวตัวใหญ่นะครับ น่าจะมาหลายวันแล้วหลงมาหลายวันแล้ว นะครับ น้องๆน่าจะหลงมาหลายวันนะครับ เดี๋ยวเราก็พากลับไปด้วย พาไปให้กินอาหารก่อนนะครับ กินอาหารกินน้ำไม่รู้ว่าน้องหลงมากี่วันแล้วไม่ได้กินอาหารกี่วันแล้วนะครับ ไปทีนี้ โน ตัวใหญ่ก็ตามมานะครับ เจ้าจัมโบ้โอ้เจ้าทุเรียนเห็นน้อง
เรียน
<laughs> จะหยอกจะหยอกนะครับ จะเล่นกับน้อง ไปไปไป
เรียน
เดี๋ยวพากลับนะครับ พากลับไปให้อาหารก่อน อ๋อน้องแจ๋วก็ อุ้มเอาเลย ฮะน่ารักมากๆไป เห็บเยอะ
มีอยู่
เดี๋ยวเขาไปทาแป้งให้ อ่าแป้งเราก็เอามา
ใช่ครับครับ
ไปไปทีนี้เดินเดินต่อครับผม มา
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
มาถึงเรียบร้อยนะครับ
แต่ว่า
นอนกลัวตัวใหญ่
มา มาตัวเดียวเอง
<laughs>
ต้องคอยปลอบครับเพราะน้องน้องกลัวตัวใหญ่ครับ กินกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนนะพี่นะ
เนี่ยหาข้าวกินกัน
กินข้าวกินข้าวเนาะโอ้ไอเห็บเห็บเห็บเยอะเหมือนกันครับไอ
ฮะ
เห็บหลายขึ้นกันครับ
นี่เห็บบ่
แมนครับเดี๋ยวใส่แป้งไอเนาะ
อืมเดี๋ยวเขาเอาแป้งทาให้
ครับไปเอาแป้งอันอย่างทาให้อาบน้ำเนาะ เริ่มเริ่ม เริ่มผอมแล้วนะครับพี่
ผม
ครับเริ่มเริ่มผอมแล้วนี่
เรียกว่าหลายวัน
หลายวันเนาะ
โอ้หมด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  เดี๋ยวมีหมดวะ
หมดบ่
หมดนี้
หมดไปกินข้าวได้นี่
โอ้โอ้แม่น
คนเล็กนะ จับเด็กกินมาเลย
โอเคที่ใช่
บอก เห็นแล้วบอก
กินแล้วมั้ง
เออ ฮะ
กินหมดกินกันหมดเลย แต่น้ำ
เยอะ เหลือเหลือเจ๋วครับพี่
เดี๋ยวเราจะคลุกน้ำแกงนะครับ
เดี๋ยวเจ๋วกินตอนตอนเที่ยงครับ
ให้น้องกิน เดี๋ยว
ใจจะขาดขาดข้าวน้อยนะ
เป็น
วันนี้ก็ได้ต้มจืดนะครับ
ต้มจืดได้นะเป็นน้ำต้มจืด
อืม เอาอ๋อ
หิวหิว หิวแล้ว เดี๋ยวคอยมาให้กิน
มาเดี๋ยวให้อาหารเลยนะครับ พวกโตนี่กินบ่อยแล้วนะครับ เฮ้ตัวใหม่กำลังมา
ตัวโตนี่กินกินจนนั้นนี่แล้ว
มามามา
โชคออกโชคมานี่โชคมา
นี่โชคเอา
หิวหิว ทุเรียนออก เดี๋ยวมานี่
อืม
โชคมา
ถึงจัดเลย
โชคมานี่มา โอ้โหน่าจะไม่ได้กินน่าจะอดมาหลายวันหน่อยเนาะ โชค โชคคอย
มาถึงก็ซวยเลยนะครับ
เยอะเลยกินใหญ่เลยครับ
ให้อาหารน่าจะหิว หิวมากๆเลยน่าจะหลายวันแล้ว ไม่ได้กินอาหาร <laughs> อันนี้เราก็ได้ คลุก นะครับเอาข้าวคลุกกับต้มจืดนะครับ เป็นน้ำแกงต้มจืด
ทุเรียนออก
อืม <laughs> นี่
โอ้โห
นางหิวมากๆนะครับ
อร่อยไหม
อืม
กินไปกินไปกินไป
ปล่อยให้กินก่อน
กินก่อนกินก่อน
เดี๋ยวก็ชินนะครับมาอยู่กับพวกเรา
โอ้โห
ให้อาหาร
น่าจะอดมาหลายวันแน่ๆเนาะ
อ่าน่าจะอดอาหารมาหลายวันนะครับ <laughs> น่าจะอดอาหารมาหลายวันไม่ได้กินข้าวหลายวันนะเนี่ย
สงสารจัง
มาไหมตัวผอมเลยนะครับ เดี๋ยวเอากลับไปกินหัวอาหารที่ กองร้อยเดี๋ยวก็อ้วนขึ้นนะครับไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับเราเดินหาก็เจอตัวเดียว นะ ก็ได้มาตัวเดียววันนี้ นี่เก็บเดี๋ยวก็พากลับไปด้วยนะครับ พากลับไปเลี้ยงที่กองร้อยของเรา โอเคเดี๋ยวให้น้องกินอาหารก่อนนะครับผม อ่ะครับ ก็เราก็เอามาไว้เรียบร้อยนะครับให้อาหารกินเรียบร้อยเมื่อกี้นะครับก็พอดีลุงพาหลงไปเดินลาดตระเวนใช่ไหม
ใช่มันน้อง help me help me อยู่ <laughs> ก็เลยประสานพี่ๆเขา
<laughs>
มารับตัวให้หน่อย
เพราะว่า นะครับ ลุงพาหลงจับไม่ได้นะครับ น้องๆ เพราะว่าเขาไม่ไม่เคยเลี้ยงนะครับ มีแต่ถ้าพวกเรานะครับ เราก็เลี้ยงดูประจำนะเดี๋ยวก็เอาไปเลี้ยงไว้ที่กองร้อยนะครับ กับน้องแก้ว นะครับ ก็เลี้ยงไว้ด้วยกันนะครับ เราก็เปลี่ยนกันดูแลสลับสับเปลี่ยนกันดูแลนะครับ เดี๋ยวเผื่อไปเข้ากับพวกพวกสามตัวได้
ให้มันสนิทกันก่อนใช่ไหม
นะครับ อืมให้มันสนิทกันก่อน
เอา
เจ้า
ใช่ใช่
หมอกเจ้าเมฆนะครับ เดี๋ยวก็พาไปไว้ที่กองร้อยนะครับเพื่อสนิทกับสามตัว นะครับเจ้าหมอกน่าจะอายุเท่าๆกัน
อันนี้อันนี้อันนี้นี่ อันนี้มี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 
นะครับ
น้ำเรียบขาหรือยัง
ยังยัง
ยังเลย
ยัง
ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เดี๋ยวให้ตั้งชื่อให้คิดก่อนนะครับ ได้ตัวใหม่เพิ่งเก็บมาใหม่ๆเลย <laughs> น่ารักนะครับ
ท้อง
น่าจะเขาเอามาปล่อยหรือเปล่านะครับ มาปล่อยไว้
กินข้าวเสร็จก็ท้องป่องเลยครับ
อ่านี่กินข้าวเสร็จ
แน่นท้องเลยครับ
ท้องป่องเลยครับ ท้องตึงเลย <laughs> คุ้นนะครับ แต่ไม่ไอ้นี่นะ น่าจะปล่อยไม่นานหลายวันนะ
อืม
เดี๋ยวเห็บมีเดี๋ยวค่อยเอาแป้งทาให้น้องๆนะครับ เดี๋ยวก็ปล่อยให้น้องพักผ่อนก่อน นะครับ ก็ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชมนะครับพอพวกเราถ้าเจอก็เก็บสงสารน้องนะครับ เก็บไปเลี้ยงไว้ที่กองร้อยอีกนะเดี๋ยวไปอยู่กับพวกเรา
อืมอยู่กับตัว
ที่กองร้อย
สามสามกุมารตัวเล็กเนาะ
<laughs> เออไปอยู่กับสามกุมารที่กองร้อยนะครับ ตัวเล็กกำลังน่ารักเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆพากลับนะครับ ผมไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปเลี้ยงไว้ดูแลรักษานะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ